สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับ มาพบพ้อกับเขยสกลพาลุยครับสิพาออกหาอยู่หากินครับ หาออกล่าชะโดคือเก่าครับไม้น้ำอูนครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ก็หากินไม้ใกล้บ้านครับ โอ้นี่ครับห้างบัวแดงครับ ใส่ก้อยปลาครับผม <laughs> ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยสกลด้วยนะครับเด้อไปครับพี่น้องเข้าไม้กันครับ นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นสภาพไม้ครับ กอไผ่เจือนครับกอไผ่ลมลงสนามนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นตะฟังเจือนครับผมสองกอเฮี้ยงกันครับ เป็นไม้น้ำอูนครับผมไปครับ ไปทารุณทาชมกันครับว่าสิมีแต่มีโตบ่ครับพี่น้องมานี่ นี่นะครับ นะครับผม เข้าไม้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็จะมี สอง ปองครับให้เลี้ยวเมืองอยู่ครับก็มีจุดนี้ครับผมแล้วก็จุดนี้ครับ เอาครับมาเมืองครับว่าสิมีแต่มีตัวให้เมืองบ่ครับพี่น้องว่าสิได้บ่มื้อนี้ ว่าสิมานหรือบ่มานครับ ถามเมืองกัน ตอนกลับพุ่นละครับผมไปครับ ขึ้นยางเตรียมพร้อมครับผม ไปครับจะเจ้าหน่อย ใส่ประมาณโลครับจิบแล้วครับ ใส่เด้อบ่นี่ จัดมันซะบ่พี่น้อง ใส่บ่ใหญ่ครับ เรื่องเทือนมีตัวใหญ่มากครับถามมึงจะน้อยก่อน ครับ มีแต่ใส่บ่ใหญ่ครับลอยมาจิบน้ำครับผม สองตัวครับ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวนี้ใส่โลได้อยู่ครับตัวนี้ ไปแล้วครับโอ้เขาไปจิบน้ำอยู่ในครับ โอ้ โดนบ่ ผมว่าใส่กับบาดหัวแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้โดนครับโดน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  โดนโดน โดนครับ ครับใส่นี่ครับ ลูกดอกบสอดซ้ำครับ ครับผมว่าสิลงเอาครับเมื่อกี้นี่ มีปลาตัวหนึ่งมามาลอยอยู่นี่ครับผม ก็เลยถามมันครับเด็ดๆมาแล้วครับมาแล้วตัวบ่ใหญ่ครับ ต่อขึ้นพร้อมกันทีเดียวครับคันโดน หันหน้าให้นะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับตัวนี้ เขาปลาเลยครับบลูซียูบยูครับนาจะขาดครับเนื้อขาด จิบขึ้นมาเลยครับเมื่อกี้นี่ <laughs> ใส่ประมาณล่าเดียวกันเลยครับ เห็นว่าลอยเมืองมูเพิ่นครับผม ใส่เลยครับจัดไปเลยครับ <laughs> ไปน้ำกันเลยครับผม ติดเลิกครับตัวนี้ติดเลิก เอาครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อนครับบาทนี้ <laughs> ตัวไม่ใหญ่ก็คุ้มครับ สองโตเลยครับ <laughs> เปลี่ยนเนื้อใดครับมาจ่อเมืองมูครับผม ใส่เลย เอาครับขออนุญาตลงเอาปลาครับผมบาทนี้ ยกพวงเลยครับ <laughs> นั่งจอบตังโดนครับมีแต่รุ่นนี้แหละครับใส่เจ็ดแปดขีดครับผม ก็เลยจัดเลยครับ คิดว่าสิมีตัวใหญ่กับบ่มีครับผมมีแต่รุ่นนี้ก็เลยใส่เลยครับผมมื้อนี้เอาครับมันมันครับผม ขึ้นเป็นพวงครับขึ้นเป็นพวง โอเคครับผม เขาสอบแล้วถือว่าได้ครับผม บ่ทันได้เข้าบ่ได้ว่าได้เด้อครับเด้อ ครับผมก็เอาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ สองตัวครับผม ก็ ลงยิ่งลงกวนแล้วเนาะครับเนาะ ก็สงสัยไม้สิแตกครับเพราะว่าอุ้มมันบ่ใหญ่นะครับเนาะมันเป็นอุ้มเพื่อลงซื้อครับผม เดี๋ยวย้ายไปเมืองอุ้มข้างนอกครับผม อุ้มใหญ่ข้างบนครับไปครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ มาเมืองอุ้มนี่ครับบาดนี้ จอ ว่าสิเป็นแนวใดครับ เอาครับ หลุนมันก็ซ้ำคำครับผม เอาครับ เขามาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ลองมึงครับไม้นี่ ใหญ่มามุมนี้ครับผมมุมนั้นนั่งยากครับ ก็ได้หักกิ่งใหม่ ไผ่ครับมาซักไว้ เป็นตามีของใหญ่อยู่ครับแบบนี้ แต่ว่าสิขึ้นอยู่แบบใดเนาะครับเนาะ คิดว่ามันต้องมาขึ้นโล่งๆเลยนะครับ เพราะว่าปลาสองกอมันต้อง ลอยไปลอยมาครับผม ต้องมาขึ้นเจ็บน้ำ <laughs> คันเป็นดังคิดไว้นะครับเนาะ เอาครับมาเมืองนำกันครับว่าสิเป็นแนวใด ซ้ำคำครับผม สะโดครับสะโดขึ้นเจ็บน้ำครับ ใส่เจ็ดแปดขีดครับผม ครับปลาคอ โอ้ โอ้ไหนถูกวะ มันน่าจะ ยูนน่าจะโดนนะผมว่า ปลาคอครับเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะโดน โอ้ยโดนครับโดนโดนโดน โดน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 ครับโดนโดนโดน โดนครับโดนโดนโดน ผมคิดว่าน่าจะโดนครับรอยแบบนี้ คิดว่าการโคตรเต็มๆนะครับ นะครับขออนุญาตลงเอาก่อนครับผมเดี๋ยวมันสิขาดครับเพราะว่าปลาคอเนี่ยมันเนื้อเปื่อยครับเนื้ออ่อน มานะครับ โอ้ ผมบอกว่า ใส่โลครับผม น่าจะไม่ถึงโลครับประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับ ใส่กันเลยครับ ครับปลาชะโดครับผม นี่ครับ ใส่เจ็ดแปดขีดครับผม นี่ครับผม โอเคอยู่ครับใส่ใจครับเจ็ดแปดขีดครับผม โอ้เข่าสันหลังครับ เอาครับมันมาครับผม เอาครับกนาสิกลับบ้านเลยเหรอครับ มือนี้ ครับผมมึงแต่มึงโตครับ สามโตครับมือนี้ ใส่งามๆอยู่ครับผม ใส่บกขี้ลายปานไหนครับมือนี้ สามแต้มสามโตครับผมกะพ่อเลยแหละครับพอดีครับปลาคอนี่เห็นปลาแดงอันมดแดงครับทางเขามาเนาะครับเนาะเอาไป ต้มใส่มดแดงแล้วครับผมมือนี้ นะครับมันก็สิเป็นสภาพไม้แบบนี้ครับผมเดี๋ยวมือใหม่จะมา แก่มือครับมือปลาชะโดใหญ่ครับผมได้ยินเสียงมัน จิบน้ำอยู่อุ้มนั่นครับดังกับเกือบอยู่ครับผมต้องใช้จิโตใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องมือนี้เอาครับผม กะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าสิไปยิ่งไม้ใดครับผมหรือว่าอาจจะมาไม้เก่านี่ก็เว้าบ่ได้ครับ <laughs> เพราะว่ามัน มีปลาใหญ่อยู่นะครับเนาะ ฮะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ